ตบมือหน่อยได้ไหมคะ น่ารักมากเลยนะคะ วันนี้นะคะพวกเราเป็นตัวแทนจากบูธปลากระป๋องสามแจ๋วค่ะใครกินก็ร้องแจ๋วเลิศเลิศนะคะเราจะมีจังหวะนะคะสำหรับปลากระป๋องสามแจ๋วของเราหนูเล็กจะบอกว่าถ้าแกะออกมาแล้วเทเนี่ยโอ้โหเนื้อปลาซาดีนแบบแน่นมากและที่สำคัญนะคะอร่อยมีประโยชน์มากๆเลยนะคะอยากจะรู้ไหมคะว่าอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวหนูเล็กนะคะมีให้ลองชิมวันนี้เนี่ยค่ะที่บูธของเรามีเมนูข้าวยำปลากระป๋องสามแจ๋วนั่นเองนะคะอ่ะพร้อมจะเสิร์ฟความอร่อยแล้วข้างล่างพร้อมทานไหมคะ หิวไหมคะ ยังไม่ทานอะไรกันเลยเหรอคะหรือไง อ่ะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวให้น้องเขาไปช่วยเสิร์ฟนะคะ จะบอกว่าปลากระป๋องของเราเนี่ยลองสังเกตดูนะคะทุกชามที่หนูเล็กนะคะให้ลองกินเนี่ยเนื้อปลาซาดีนแน่นมากที่สำคัญนะคะในซอสมะเขือเทศแบบฉ่ำมากคุณพี่ซอสมะเขือเทศเนี่ยเรามีสารไลโคปีนนะบำรุงผิวพรรณอีกด้วยค่ะแล้วก็ยังมี โอเมก้า369นะคะไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันได้ทุกคน ไม่ต้องแย่งกันค่ะคุณพี่ได้ทุกคนนะคะ หยิบได้เลยนะคะใครชอบแบบยำแซ่บๆจริงๆแล้วเนี่ย ปลากระป๋องสามแจ๋วนี่พิธีกรยังกลืนน้ำลายตามเลยนะคะทุกคนทานยังไงให้พิธีกรกลืนน้ำลายตามคะดูอร่อยมากโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดอีกนิดนึงคุณพี่อีกนิดนึงโอ้คุณพี่คุณพี่ อร่อยเนาะ ฟินไหมคะฟินไหมคะ แจ๋วไหมคะแจ๋วไหมคะแจ๋ว น่ารักมากน่ารักมาก อันนี้เป็นเมนูข้าวยำปลากระป๋องสามแจ๋วนะคะเนี่ยเราแค่บีบมะนาวเองนะใส่พริกนะคะอร่อยทุกเมนูเลยอ่ะนางแบบมาละ เดี๋ยวเราจะมีของรางวัลมาแจกนี่คือของรางวัลของเรา นี่คือปลากระป๋องสามแจ๋วต้องค่ะสามแจ๋วนะคะเดี๋ยวดูเล็กจะแจกให้เป็นแพ็คเลยคุณพี่ รู้ไหมว่าแพ็คหนึ่งเนี่ยราคาเท่าไหร่ ทราบไหมคะ เท่าไหร่นะคะ เฮ้ยเก่งมากเลยอะปกติราคาเต็มจะอยู่ที่190 บาทแต่ในงานนี้เหลือเพียงแค่150 บาท150 บาทและ
150 บาทค่ะ
ถูกต้องค่ะคุณพี่ใครซื้อแล้วบ้าง ใครซื้อแล้วบ้าง เมื่อวานซื้อไปแล้ววันนี้มาช็อปอีกอันนี้ลดเยอะมากนะคะราคาพิเศษเดี๋ยวแจกเป็นแพ็คแบบนี้เอาเลยนะ เอาไหมคะเอาไหมคะ เอ้ย เราอยากจะแจกให้ทุกคนเลยแต่ว่า เราขออาสาสมัครดีกว่า รอบนี้หนูเล็กขอ5ท่านค่ะขึ้นมาบนเวที ขอคนที่ชอบกินแต่ทุกคนชอบกินหมด <laughs> มาเลยคุณพี่อ่ะคุณเองมาเลยคุณน้องเร็ว อ่ะ1ท่าน2ท่าน3ท่าน อีกสองคนค่ะอีกสองคนสี่ท่านห้าท่านคุณพี่มาเลยค่ะคุณพี่ ว้าว ใส่กินนี่นะใส่กินนะคะ โอเคกติกาของเรามีอยู่ว่า เดี๋ยวจะให้เล่นต่อเมนู ต่อเมนูคุณพี่คะกติกาง่ายมากเลยนะเดี๋ยวหนูจะให้คิดเมนู คือปลากระป๋องสามแจ๋วเนี่ยทำได้หลายเมนูใช่ไหมคะเช่น ยำปลากระป๋องสามแจ๋ว ถ้าเราแบบจะกินยำแล้วก็ยำปลากระป๋องสามแจ๋วแต่ว่ากติกาอยู่ว่าต้องพูดคำว่าปลากระป๋องสามแจ๋วในเมนูนั้นด้วยใครตอบเป็นคนสุดท้ายใครตอบเป็นคนสุดท้ายแล้วไม่มีใครตอบได้ต่อหนูเล็กให้ไปเลยและสำหรับใครที่ตอบช้าไม่เป็นไรมีของรางวัลปลอบใจให้โอเคไหมคะโอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวจะเริ่มแล้วนะพร้อมไหมคะ Are you ready?
พร้อม
Are you ready?
ปลากระป๋องสาว
อ๋อ คุณแม่ไม่ตอบ yes เลยนะคุณแม่ตอบเมนูเลย อ่ะอย่าตอบซ้ำกันนะเมนูแต่ละเมนูห้ามซ้ำกันเดี๋ยวให้ยกมือช่วยดูนะคุณน้องช่วยดูนะ ใครตอบให้ยกมือนะเริ่มค่ะเมนูอะไรคะ อ่ะเมนูอะไรคะ
แกงเขียวหวานสามแจ๋ว
แกงเขียวหวานปลากระป๋องสามแจ๋วแกงเขียวหวานไปแล้วนะห้ามซ้ำนะคะอ่ะเดี๋ยวอ่ะคนต่อไปอ่ะคุณพี่ไป
ปลากระป๋องสามแจ๋วยำปลากระป๋องสาม
ยำปลากระป๋องเสิร์ฟไปแล้วค่ะห้ามซ้ำค่ะคุณแม่อ่ะคนต่อไปค่ะ
ข้าวผัด ข้าวผัดปลากระสามแจ๋ว
ข้าวผัดปลากระป๋องสามแจ๋วถูกต้องค่ะอะไรคะคุณแม่
น้ำพริกปลากระป๋องสามแจ๋ว
รสมากแซ่บๆนะคะรสคุณไม่ธรรมดาคุณพี่อะไรคะ
น้ำยาป่าปลากระป๋องสามแจ๋วค่ะ
อยู่มากคุณแม่คิดออกหรือยังคะ คุณแม่ไปต่อ หนึ่งสองสามอ่ะแล้ว
แกงปลา สามปลากระป๋องสามแจ๋ว
แกงไตปลาปลากระป๋องสามแจ๋วโอเคค่ะคุณพี่ค่ะคุณพี่
ปลากระป๋องสามแจ๋วค่ะน้ำพริกปลากระป๋อง ผัดปลากะเพราสามแจ๋ว
ผัดปลากะเพราผัดกะเพราปลากระป๋องสามแจ๋วคุณพี่คะ
ต้มยำปลากระป๋องสามแจ๋ว
อ่ะคุณพี่ หมดหนึ่งสองสาม อ่ะหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองอ่ะ สามสามสาม อะไรนะคะ
ปลากระป๋องสามแจ๋ว
ผัดเผ็ดปลากระป๋องสามแจ๋วถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะอะไรคะ
ต้มตำปลากระป๋องสามแจ๋ว
ส มตำปลากระป๋องสามแจ๋วโอเคโอเคเอาเมนูใหม่ใหม่ๆเราต้องมีอะไรใหม่ๆเออใหม่ๆสับๆคุณแม่
หยวกปลากระป๋องสามแจ๋ว
ผัดพริกหยวกปลากระป๋องสามแจ๋วต่อไปค่ะ
ผัดพริกอ่อนปลากระป๋องสามแจ๋ว
เอาคุณนี่
ผัดเปรี้ยวหวานปลากระป๋องสามแจ๋ว
ผัดเปรี้ยวหวานปลากระป๋องสามแจ๋ว
ปลากระป๋องสามแจ๋ว
อ่ะคุณแม่สักสองรอบแล้วหนูเสิร์ฟไปแล้ว อะไรคะอะไรคะ
คั่วกลิ้งปลากระป๋องสามแจ๋ว
พี่
ไอ้แกงป่าปลากระป๋องสามแจ๋ว
โอเค นึกไม่ออกอ่ะนับครั้งที่หนึ่งใครจะตอบยกมือนับครั้งที่สองนับครั้งที่สามอ้าวคนชนะของเราค่ะไม่มีใครตอบต่อเย้ เห็นไหมหยุดที่เขาหยุดที่เขาคุณพี่เมนูเด็ดมากอ่ะเอาเลย คุณพี่หาตะกี้หยุดที่เมนูอะไรนะคะ
ปลากระป๋องสามแจ๋ว
เฮ้ยเดี๋ยวแจกให้คนละหนึ่งเลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะขอนะเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะขออนุญาตถ่ายรูปด้วยอ่ะชิดๆกันหน่อยค่ะชิดๆกันหน่อยอ่ะถือปลากระป๋องสามแจ๋วนะคะกดไลค์ให้หน่อยได้ไหมคะคุณพี่ กดไลค์กดไลค์อ่ะมองกล้องกดไลค์อ่ะชิดกล้องนิ้วโป้งอ่ะช่างภาพพร้อมไหมคะ1 2 3 1 2 3ปลากระป๋องสามแจ๋วใครกินก็ต้องร้องแจ๋วเอ้ยเลิศนะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ อ่ะแต่ยังไม่ได้ถ่ายเหรอโอ้เดี๋ยวคุณพี่อย่าเพิ่งไปขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปอีกรอบ ใช่ไหมคุณน้องกล้องไหนอะคุณน้อง ทุกคนคะอย่าลืมนะคะที่บูธหนูอะแพ็คหนึ่งค่ะจาก190เหลือ150เอามองกล้องคุณแม่มองกล้องก่อน1 2 3 1 2 3คุณพี่ถ่ายเสร็จยัง โอเคขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากค่ะย้ำนะคะ <laughs> ปลากระป๋องสามแจ๋วใครกินก็ร้องแจ๋วปกติแพ็คหนึ่งนะคะมี10กระป๋องราคาปกติ190 บาทในงานนี้เหลือเพียงแค่150 บาทยังไงฝากบูธด้วยนะคะอร่อยทุกเมนูแน่นอนนะคะเจอกันที่บูธนะคะรอบนี้ไปก่อนขอบคุณค่ะ